สวัสดีครับ อยู่กับในเกม Dragon Nest Server SEA Classic ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับฉายาที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆ ผู้เล่นใหม่หรือมือใหม่ มากเลยนะครับ ก็คือฉายานี้ จะอยู่ สิบห้า วันก็จริงแต่มันคุ้มค่าต่อการใช้ครับ ก็คือมาหาที่พ่อค้าบังได้เลยนะครับผม แล้วก็ ไปที่ shop นะครับเวลสามสิบสองนะครับผมกด General นะครับ นี่ครับแลกมา นี่เลย ใช้แค่หนึ่งอันแต่อยู่สิบห้าผมว่าคุ้มมากๆครับ ในการแบบใช้ฉายานี้นะ คือแบบว่า เหมาะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะใช้ฉายาอะไรนั่นเอง อืมคือแบบ บอกเลยว่า บึ้มบั้มซัมเบ้มากครับฉายานี้แรง แรงโคตรๆอย่าลืมไป หามาใช้กันนะครับผม สำหรับผมแล้วแนะนำเลย แล้วก็ ผมจะมาสอนการใช้ Union Store นะครับผม คือบางทีอ่ะเพื่อนๆกดตัว Y ใช่ไหม อ่ะ ไอแต้มมันเนี่ย Union Store ก็คือจำไว้ว่า เราจะต้องหาของขวัญมาให้อบัง เวลาฟาร์มเนี่ยน่าจะ drop อยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยแล้วก็มอบของขวัญให้ แล้วนี้พอได้แต้ม Union Store ถามแต้ม Union Store ไว้ทำไร นี่ครับ แต้มนี้อยู่ได้เจ็ดวันก็คือ ลดราคาซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมอัปเกรด ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาซ่อม ห้าสิบ แล้วก็เพิ่มราคาขาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันครับ ถามว่าลดราคาซื้อซื้ออะไรครับ ซื้อพวกขวดเลือดนะฮะตามร้านค้าทั่วไปนะครับไม่ใช่ร้านค้า เอ เอช นี่ครับ ซึ่งแต้มเนี่ยก็คือ เอามาส่งแหละ แต่สมมติถ้าเพื่อนๆมีของที่อยากจะขาย ก็ดองไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วสมมติอ่ะได้แต้มละแรกปุ๊บแล้วค่อยขายกดขายร้านค้าทีเดียว เพิ่มมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันเนี่ย อืม แล้วก็ตอนตีบวกอีก ถ้าอยากตีบวกเนี่ยเดี๋ยวแพทสี่สิบจะมาถึงเนี่ย ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้เพื่อนๆ ประหยัด ประหยัดในการตีบวก ประหยัดในการแบบเวลาลงดันลงเนส ประหยัดในการซ่อมของจาก สองจี เหลือ หนึ่งจี จากขายของเนี่ยจากที่ได้ หนึ่งจี ก็เพิ่มมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ สองจี เกือบ หนึ่งจี กว่าๆเนี่ยครับ เป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆแบบ หา G เราใช้ G น้อยลง เราหา G ได้มากขึ้น ขายของได้มากขึ้น เนี่ยครับ ทำให้แบบเงิน G ของเราแบบมีเยอะขึ้น อ่ะ ลดการซื้อของ ลดการอัปเกรด ลดการซ่อมของ อ่ะ เพิ่มราคาขายเนี่ย บัฟนี้ คุ้มมากๆครับเพื่อนๆ แต่ก็อย่างว่าต้องไปหา กิฟต์มาส่ง ซึ่ง Union Store เนี่ย drop ตาม map ก็มี แล้วก็ ของขวัญถามอ่ะ ของส้มหาจากไหน ลง Wonderful Theme Park ครับผมเพื่อนๆ แล้วก็แลกแต้ม เอามา gift ให้อบังก็ได้ Wonderful Theme Park ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวรอแป๊บ เอ็น พี ซี ไม่โหลด เอ้า โอ้โห นี่ฮะ ใช้สิบหกตั๋ว นี่ฮะ ก็คือลง ลงได้แหละ วัตถุทีมพาร์ค อืม แต่ผมลงไปแล้ว ที่จริงก็ ถ้าเพื่อนๆว่างก็ลงซ้ายหมด แล้วได้คูปองมาไว้ส่งกิฟต์ให้อาบังนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือรู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ อยากบอกเผื่อแบบบางบางท่านไม่รู้อะครับ ก็แบ่งปันเนาะ ช่วยผู้เล่นใหม่ช่วยแบบอะไรที่พอรู้เป็น Data ข้อมูลอะไรก็ช่วยๆกันไป ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผม นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ